สวัสดีครับ คนนานิวคนค้นคนข่าวข่าวข้าวคนคนสิมาเว้าถึงประเด็นดังตอนนี้ก็คือปาเลสไตน์ได้ยิงถล่มอิสราเอลในตอนคืนที่ผ่านมา เหตุการณ์สิเป็นจังใดเฮาไปเบิ่งภาพ เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการยิงมาจากฝั่งของทางปาเลสไตน์นะครับยิงเข้าประเทศอิสราเอลโดยที่อิสราเอลก็ได้ใช้ไอรอนโดมในการหยุดยั้งจรวดนำวิถีเฮ็ดให้ประชาชนประเทศอิสราเอลรอดมาได้ทางด้านประเทศไทยก็บ่ยอมน้อยหน้าครับพ่อใหญ่ทองนำโดยไอทิศแลและก็คู่บาแพ้สร้างบั้งไฟเพื่อโชว์เหนือพร้อมกับแนะนำให้ทางปาเลสไตน์ว่าจรวดนำวิถีที่ทางปาเลสไตน์ใช้มันเป็นวิถีโค้งเฮ็ดให้ไอรอนโดมสามารถตรวจจับได้ง่าย หากเป็นบั้งไฟล้านที่พญาทองผลิตเรียบร้อยแล้ว หางสีโค้งๆนี่จักหน่อยย่ำจุดสีริ้วริ้วริ้วขึ้นเฮ็ดให้ไอรอนโดมว่าสามารถตรวจจับวิถีการตกได้เฮ็ดงานคล้ายๆกันกับจรวดนำวิถีมันคือจรวดสุ่มวิถีสำหรับข่าวต่อมาเป็นที่ตกใจก็คือหลังจากที่เจ้าแม่ปากแดงไอ้ไข่แม่น้ำหนึ่งบอกเลขออกมาเซียนหวยก็ได้พากันอั้นจนเบิดตอนนี้คาดว่าสามารถซื้อได้ก็คือศูนย์ศูนย์ครับพี่น้อง
ใส่แล้วหล่อ ใส่แล้วสวย ใส่แล้วเป็นตาฮักเฮ็ดต่ออ้ออยู่ มองทางซ้ายเหมือนมาริโอ มองทางขวาเหมือนเจมส์จิ มองรวมๆ คือจังหมาแดกแฟบนี่ละ <laughs> นี่บ่แม่นเสื้อธรรมดา นี่คือโคตรพ่อโคตรแม่เสื้อ ถ้าไม่อยากติดโควิดซื้อไปใส่นอนอยู่บ้านบ่อยากอดอยากใส่ไปกินข้าวบ่อยากทุกข์ยากใส่ไปเฮ็ดงานบ่อยากฮ้อนใส่ไปเปิดแอร์อยากมีรถคันใหญ่ๆใส่ไปดาวน์รถอยากมีบ้านใส่ไปซื้อเอาสันตัว นี่คือเสื้อยืดคนนอนนาผ่านการปลุกเสกจากข่อยเองอาริยะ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 บอกยากแม่ง เสื้อคนนอนนารุ่นหนึ่ง รุ่น Limited Edition มีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวบนโลกใบนี้ มีทั้งเบิดสีสี สีดำ สีกรม สีขาว สีเขียว
ราคาตัวละ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าคุณสั่งในวันนี้เราลดเหลือเพียงตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท บริการจัดส่งฟรี
พ่อค้าอยากขาย ลูกค้ากรุณาให้ความร่วมมือด้วย ส่วนต่างที่ได้จากการขายเสื้อบ่ได้เอาไปใส่ด้วยพี่น้องเด้อ เอาไว้ใส่เอง
สุดท้ายนี่เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ กดมากะโลง กดติดตามให้นำแน่ ขอบคุณครับ